อ๋อย่าอะไรล่ะลูก เดี๋ยวจะมีอะไรพูดถึงปู่ไหม ลงรถก่อนลูก เดี๋ยวไปข้าง เดี๋ยวน้ำลายจะไหลลงู
ด
ใส่ดูไกลๆหิวมากเลยเหรอ
มีอันเล็กๆก็มีนะลูกเอาไหม
น่าน่า
อ๋อนี่ไง
น่าสงสารไหม
เจ๊จุกราดหน้านี่ไง
ต้องขอบคุณครับไหม เออน้องนนท์จะทำผิดอีกไหม
อุ้ยน่ารักจัง
โอ้ไม่ทำผิดอีกแล้วเนาะ
ทำอะไรมาแล้วลูก
ทำอะไรมาถึงได้ทำผิด
ทำอะไรมาครับ
ทำผิดเกี่ยวกับอะไร
ทำอะไรลูก
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่มีป้าย
เกี่ยวกับอะไร
ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์
มือจะใหญ่ไหม
เดี๋ยวนะคะ
จ้า
เหรอแล้วอะไรอีก
ไม่เดี๋ยวไม่ได้ติดสติกเกอร์
โอ้มะนาวดอง
มือจะยาว
หอมนะเอาไปตุ๋นอร่อยนะ
ฝากใจให้กันบ้างนะ นะพี่อย่าลืมเราค่ะ จงอย่าละเลือนเลือนจาง จดจำถ้อยคำฝากรักแสน
เดี๋ยวจะแนะนำให้ไปเที่ยว นี่ก็ถักตะกร้า
จ้า
ถักขายเองทั้งหมดเลยค่ะที่ตั้งนี่ก็ถักเอง
อืม
ถักขายเอง
นี่เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย
นั่นแหละค่ะ มีลูกเล็กลูกใหญ่ ล้างมือข้างในได้ค่ะล้างมือข้างในได้ข้างในมีห้องน้ำมีอ่างล้างซิงค์ค่ะในนี้
อุ้ยบอกแม่มาดูเลย
ขยะก็ทิ้งได้ค่ะข้างในมันมีถังขยะ
บอก ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสารเองค่ะ
หุ่นลูกหุ่นอ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ หุ่นก็สวัสดีครับ